วันนี้เราจะมาคุยกันถึงแนวคิดปฏิวัติวงการ นั่นคือ การสร้างนิสัยใหม่เพียงวันละ เจ็ด นาที เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการทำงาน และวิธีใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์อย่างชาญฉลาด ตามแบบฉบับของคนระดับท็อป เริ่มต้นที่นิสัย เจ็ด นาทีในแต่ละวัน หนึ่ง การทำสมาธิช่วงกลางวัน คุณไม่จำเป็นต้องนั่งสมาธิจริงจังครับ เพียงหลับตา ห้าถึงเจ็ด นาทีก็เพียงพอแล้ว การหลับตาช่วยลดข้อมูลที่หลั่งไหลเข้ามาในดวงตาที่อ่อนล้าของเรา และผลสำรวจพบว่าช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานในช่วงบ่ายได้อย่างชัดเจน แค่ปิดตาไม่ต้องคิดอะไรก็ใช้ได้แล้วครับ สอง การเขียนบันทึกตอนเช้า นี่ไม่ใช่การเขียนไดอารี่ทั่วไปครับ แต่เป็นการระบายความรู้สึกขุ่นมัวในสมองออกมาเพียง สาม บรรทัดในตอนเช้า เขียนด้วยมือยิ่งดี จุดประสงค์หลักคือการระบายออก ไม่ใช่เพื่ออ่านทบทวน การฉีกกระดาษทิ้งด้วยความเร็ว สิบหก กิโลเมตรต่อชั่วโมง ยังช่วยระบายความเครียดได้ดีเยี่ยมอีกด้วย สาม การอ่านหนังสือ เจ็ด นาที คุณไม่จำเป็นต้องอ่านทั้งเล่มครับ เลือกอ่านเฉพาะส่วนหรือบทที่เกี่ยวข้องและเป็นประโยชน์กับคุณ วิธีนี้ช่วยให้คุณรู้สึกประสบความสำเร็จ และที่น่าแปลกคือ มันกลับทำให้คุณสนุกกับการอ่านมากขึ้น แม้ เจ็ด นาทีระหว่างเดินทางก็ทำได้ครับ ทีนี้มาดูวิธีที่คนระดับท็อปใช้เวลาสุดสัปดาห์กันบ้างครับ คนระดับแนวหน้าจะควบคุมเวลาของตนเอง และเลือกทำกิจกรรมที่เริ่มต้นจากตัวเอง พวกเขาแบ่งกิจกรรมเป็น สาม รูปแบบหลัก ได้แก่ การฟื้นฟูความเหนื่อยล้า การระบายความเครียด และการพัฒนาตนเอง วันเสาร์มักเน้นกิจกรรมที่กระตือรือร้นหรือการระบายความเครียด เพื่อไม่ให้ความเหนื่อยล้าส่งผลถึงวันจันทร์ วันอาทิตย์จะเน้นการพักผ่อนและการพัฒนาตนเองอย่างลึกซึ้ง เช่น การเรียนรู้ หรือการนวดผ่อนคลาย สุดท้ายนี้ ทฤษฎีพลังงาน สี่ ด้านของ Tony Schwartz ชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลพลังงานในร่างกาย ความคิด จิตใจ และอารมณ์ หากคุณอยู่ในภาวะหมดไฟ การพักผ่อนคือสิ่งสำคัญที่สุด เพื่อก้าวไปสู่ขั้นต่อไป ข้อความจากผู้เชี่ยวชาญคือ คุณทำได้แน่นอน คุณมีความมุ่งมั่นและพยายามอย่างหนักอยู่แล้ว แค่เปลี่ยนวิธีการพยายามเล็กน้อยด้วยเวลาเพียงวันละ เจ็ด นาที หรือเปลี่ยนการใช้เวลาช่วงสุดสัปดาห์ ความพยายามของคุณจะส่งผลอย่างแน่นอน ขอให้ทุกท่านลองนำแนวคิดนี้ไปปรับใช้ดูนะครับ